เกรงใจเมียขั้นสุด เชฟเอียนวิธีเลี้ยงลูกสุดโหด ถ้าไม่เรียนเชฟก็หาเงินเรียนเอง อยู่ในโอวาทภรรยาขั้นสุดเกรงใจภรรยาขั้นสุดเปิดชีวิตเชฟเอียนกับวิธีเลี้ยงลูกสุดโหด ถ้าไม่เรียนเชฟก็หาเงินเรียนเอง เปิดเส้นทางชีวิตเชฟซุปตาแห่งยุค เชฟเอียน ที่เพราะอะไรทำไมพี่สาวของเชฟเอียนกลัวน้องชายเป็นสาวสองถึงขั้นเตรียมจัดผู้หญิงไว้ให้ พร้อมเปิดเผยมุมมองส่วนตัวอยู่ในโอวาทภรรยาขั้นสุด แถมมีวิธีเลี้ยงลูกสุดโหด ถ้าลูกไม่เรียนเชฟต้องหาเงินเรียนเอง ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีพีเคปิยวัฒน์ และเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ เชฟโตมาในครอบครัวมีพี่น้อง 8 คนเชฟเป็นผู้ชายคนเดียว เชฟเอียน ครับ เป็นคนที่ 7 มีน้องสาวคนหนึ่งตอนโตพี่สาวบอกว่ามีของเล่นเยอะมากคุณพ่อ คุณแม่ซื้อของให้เล่นเยอะมากเพราะเป็นผู้ชายคนเดียว ทีมงานบอกว่าตอนเด็กๆเชฟเอียนไม่พูด เชฟเอียน ตอนช่วงประถมคุณแม่กลับมาการบ้านก็ทำแต่ว่าลูกชายไม่เคยพูด เขาเลยพาผมกลับไปที่โรงเรียนว่าเนี่ยไม่พูด เป็นใบ้หรือเปล่าเราไม่ค่อยพูดไม่รู้จะพูดอะไร ก็เลยเงียบๆแทบจะไม่พูดเลย แล้วครอบครัวมีธุรกิจอาหารที่ซิดนีย์เมื่อไหร่ เชฟเอียน คิดว่าก่อนที่ผมไป2 ปีตอนอายุ 16 ตั้งแต่เกิดถึง 16 ปีอยู่เมืองไทย เชฟเอียน อยู่เมืองไทยเสร็จแล้วหลังจาก 16 ผมตามเพื่อนไปอังกฤษ ก่อนหน้านั้นที่บ้านย้ายไปหมดแล้วที่ออสเตรเลีย แต่ผมไม่อยากไปกับเขาด้วยเราอยู่กับเขามา 16 ปีก็อยากไปทำอะไรของเราเองเลยบอกคุณแม่ขอไปอังกฤษพี่สาวก็ไม่ยอมให้ไปกัน เขาบอกถ้าไปอังกฤษมันติดยาแน่นอน แต่เราเป็นผู้ชายแล้วเป็นลูกชายคนเดียวแม่ก็ยอมทุกอย่าง เลยให้ไปแต่ไปถึง3 วันแรกพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลยได้ไปทำงานในโรงแรมล้างหม้อที่บ้านเพื่อนๆ ก็ถามว่าทำงานอะไรผมบอกคุมเครื่องทำความสะอาด นั่นคือสิ่งที่เราอยากทำ เชฟเอียน ไม่ใช่ครับ คือคุณแม่ไปกู้เงินมาเพื่อจ่ายค่าเล่าเรียนให้เรา อันนี้เริ่มต้นก่อน คือเรียนภาษาอย่างเดียวอย่างที่สอง จ่ายเงินให้เรา6 เดือนเป็นที่พัก อย่างที่สามคือจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้เรา เพราะเราได้วีซ่านักเรียน อันนี้เป็นแบบเริ่มต้น ยังไม่รวมกินไปถึงปุ๊บเพื่อนบอกมีงานให้ทำผมเลยได้ทำเสร็จปุ๊บเราก็มีเงินแล้ว แต่เราเป็นนักเรียนเราทำงานได้แค่4 วันต่ออาทิตย์ ตอนนั้นชีวิตเราอยู่อังกฤษแต่ครอบครัวทั้งหมดย้ายไปอยู่ซิดนีย์ เพราะว่ามีธุรกิจอาหารที่ซิดนีย์ เชฟเอียน ครับ ถ้าคนข้างนอกมองเชฟชีวิตคุณหนูมากอยู่แล้ว พ่อแม่ได้เงินมาส่งให้ลูกๆเป็นอย่างนั้นไหม เชฟเอียน จริงๆไม่เลยนะครับ เหมือนกับคุณแม่ตั้งปณิธานไว้ว่าลูกทุกคนจะส่งให้จบปริญญาตรี คุณแม่ทุกคนเป็นอย่างนี้พอจับพลัดจับผลูได้งานทำคราวนี้มันไม่ใช่ทางเราแล้ว เพราะเราไม่เคยใช้ภาษาเลยพูดก็ไม่เป็นคือไม่ต้องพูดเลยล้างอย่างเดียว หลังจาก3 เดือนผ่านไป ผมลาออกไปเป็นคนเสิร์ฟตอนนั้น3 เดือนเรายังพูดอะไรไม่เป็นฟังก็ไม่รู้เรื่อง ผมเป็นคนเสิร์ฟกาแฟกับชาเหมือนบนเครื่องบิน แล้วชีวิตเรามาเป็นเชฟได้ยังไง เชฟเอียน พอหลังจากที่จบ service ผมเรียนภาษาเที่ยงถึงบ่าย 3ได้ทำงานเช้าทำงานเสร็จประมาณ10 โมงผมเข้าไปฝึกภาษากับเชฟคนหนึ่งอยู่หลังครัว วันหนึ่งเขาบอกผมให้เข้าไปช่วย เพราะวันนี้ผู้หญิงอีกคนไม่มาไออยู่คนเดียว กลางวันมีจองอยู่120 คนผมทำอะไรไม่เป็นเลย เราเสิร์ฟอย่างเดียว เขาบอกเดี๋ยวเขาโชว์ให้ดูอาหารมีไม่กี่อย่างแต่ว่าจะเป็นอาลาคาร์ท ส่วนใหญ่จะมี 3-4 อย่างที่แขกสั่งประจำเสร็จแล้วเข้าไปผมไม่ทันได้ช่วยเลย manager เข้ามา เพราะผมใส่ชุดเสิร์ฟเสื้อขาวกางเกงดำเขาบอกว่าเอียนเข้ามาทำอะไรที่นี่ เชฟที่ให้เรามาช่วยก็บอกไป เขาเลยถามว่าเราอยากเป็นเชฟ เราจะส่งคุณไปโรงเรียนดีใจมาก ไม่ต้องจ่ายเงินดีใจมากสตันไปพักหนึ่ง เขาบอกไปคิดดูก่อน หลังจากนั้นทำงานเสร็จผมก็ไปโรงเรียน เสร็จกลับบ้านก็เจอผมอีก เขาถามยูคิดหรือยังว่าจะไปเรียนไหม ผมบอกเลยว่าไปคิดอย่างแรกเลยแม่ไม่ต้องส่งเงินให้เราแล้วนะ เรียนฟรีแต่ที่ไหนได้ปีหนึ่ง55 ปอนด์เพราะเป็นโรงเรียนรัฐบาลเพราะแต่ก่อนโรงเรียนที่แพงๆไม่มี เชฟอยู่อังกฤษกี่ปี เชฟเอียน 2 ปีเราใช้ชีวิตไม่เป็นเราใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นเด็กๆเพื่อนนอนอยู่ในห้องนอนเดียว30 คนเป็นคนไทยทั้งนั้นเลย รู้สึกว่าเราเนี่ยถ้าสมมุติโดดเรียนไม่ไปทำงานมาทำไมที่นี่ เพื่อนเยอะก็เลยไม่เอาดีกว่าส่วนใหญ่โดดเรียนไม่ได้ไปไหนไปวัดไทย ช่วงนี้คือไปเรียนหรือยัง เชฟเอียน เรียนแล้วแต่เกิดอุบัติเหตุโดนมอเตอร์ไซค์สอย เดินไม่ได้เจ็บขาแต่ไม่มีอะไรหักเลย แล้วก็หยุดเรียนไปก็หมดสิทธิ์สอบก็เลยเริ่มคิดแล้วเราน่าจะไปอยู่กับพี่สาวดีกว่า ที่นี่หนาวก็หนาว พี่สาวของเชฟกลัวว่าเชฟจะเป็นสาวสอง เพราะอะไร เชฟเอียน ตอนนั้นไว้ผมยาวถึงเอวไปอยู่ออสเตรเลียที่บ้านผู้หญิง7 คน ทุกคนไว้ผมยาวหมดผู้ชายเขาไม่ไว้ผมยาวเราไม่ต้องการผู้หญิงอีกหนึ่งคนในบ้านแล้วนะ ไม่ใช่อะไรผมขอเขาเจาะหูด้วยเขาถามว่าเราจะเจาะข้างซ้ายข้างขวาผมบอกข้างซ้ายเขาบอกดีแล้ว ถ้าข้างขวาจะเป็นอีกเพศหนึ่งเสร็จแล้วไว้ผมยาวไหนจะเจาะหูอีกเราไม่ต้องการผู้หญิงอีกคนในบ้านแล้วนะ สุดท้ายพี่สาวก็ยังไม่ไว้ใจเชฟอยู่ดีจนต้องจัดหาผู้หญิงมาให้กะจะคลุมถุงชน เชฟเอียน เขากลัวว่าเราจะเป็นผู้หญิงเขาเลยไปหาแฟนมาให้บอกจะแนะนำผู้หญิงให้รู้จัก ตอนนั้นหัวสมองเขามีแต่กีฬาอย่างเดียว ผมเลิกงานเที่ยงคืนไปวิ่งกว่าจะได้นอนก็ตี 3 ตื่นเช้ามาว่ายน้ำต่อ แล้วระหว่างทางที่พี่สาวบอกจะแนะนำผู้หญิงให้รู้จัก เชฟเคยมีแฟนมาก่อนไหม เชฟเอียน ตอนที่เรียนอยู่ที่เมืองไทยมีแฟนชอบคนนั้นคนนี้แต่ไม่ได้เป็นแฟนจริงจัง พอไปต่างประเทศก็เลิกติดต่อกันตอนไปอังกฤษก็ไม่มีอยู่กับเพื่อนตลอดซิดนีย์ก็ไม่มี มีแต่เชฟที่เป็นหัวหน้าเรา พี่สาวจัดให้กี่คน เชฟเอียน 3-4 คนเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์ ภรรยาสุดสวยคือคุณซาร่าไปเจอได้ยังไง เชฟเอียน เจอที่ร้านอาหารผมเองที่นิวยอร์ก แล้วมีพนักงานคนหนึ่งบอกว่าฉันมีเพื่อนเดี๋ยวขึ้นไป say hello หน่อยนะ แล้วทำไมเขาถึงหลุดเข้ามาในใจเราได้ เชฟเอียน ผมบอกผมดื่มอยู่ที่บาร์เดี๋ยวจะกลับไปดื่มที่บ้านเดี๋ยวฉันไปด้วย เสร็จแล้วทีนี้ร้านปิดไม่รู้จะไปไหนต่ออยู่ที่นั่นมาไม่เคยไปไหนเลย แต่มันมีอีกร้านหนึ่งอยู่ใกล้ๆ เราไม่รู้เหมือนกันว่าร้านเป็นยังไง แต่เปิดเข้าไปปุ๊บเป็นดีเจเล่นเพลง ตอนนั้นเหมือนสาวออกเลย ผมชอบดิสโก้เต้นกันจนถึงตี 5ร้านปิดพาไปที่บ้านเช้ามาผมก็พาเขาไปส่ง คุยกันนานไหมถึงตัดสินใจแต่งงานกัน เชฟเอียน อยู่ด้วยกันมา3 ปี เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะแต่งงาน ผมไม่เป็น ดูแหวนเพชรก็ไม่เป็นทำงานอย่างเดียวเลย เขาเลยกลายเป็นคน plan ชีวิตเรา เชฟเอียนเวลาอยู่บ้านเป็นยังไง เชฟเอียน ผมเวลาเห็นสิ่งสกปรกที่พื้นบ้าน ก็ถามซาร่าอยู่บ้านหยิบไม้กวาดกวาดก็ได้ เขาบอกว่าไงรู้ไหมฉันจับไม้กวาดไม่เป็นผมช็อกเลย เชฟเอียนเกรงใจภรรยาขั้นสุดกี่เปอร์เซ็นต์ เชฟเอียน น่าจะ 99% นะ ตอนนี้มีลูก2 คน เชฟเอียน ใช่ครับ อันนี้จริงไหมถ้าลูกไม่เรียนเชฟไปหาเงินเรียนเอง เชฟเอียน จริงครับ ตอนที่เขาจบ high school ผมบอกว่าเรียนอะไรก็เรียนได้แต่ถ้าเรียนทำอาหารผมจ่ายให้ แต่ถ้าอยากเรียนอย่างอื่นผมตามใจ ทำงานหาเงินแล้วไปจ่ายค่าเรียนเอง ตอนนี้ทุกคนเรียนเชฟไหม เชฟเอียน คนโตเรียนเกี่ยวกับอาหารแต่ไม่ใช่เชฟ แต่ผมก็จ่ายมันยังอยู่ในเครือโรงแรมบริหาร ส่วนคนเล็กยกมือเลยจะไปเรียนทำอาหาร ผมบอกไม่เชื่อต้องไปทำงานให้ผมดูก่อน6 เดือนแต่ไม่ใช่ร้านผม เลยไปอยู่ที่ภูเก็ตเขาบอกเขาไม่กลับแล้วไปทำงานที่อื่นต่อผมบอกไม่ได้อยู่ต้องกลับมาเตรียมวีซ่า เตรียมอะไรก็แล้วแต่แล้วส่งเขาไปเรียนที่ฝรั่งเศส ตอนนี้อยู่ที่สิงคโปร์